ฝึกคิดแบบนี้ได้ดีทุกคนค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคนทําดีเรื่องราวดีๆสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีคือจิตอันเป็นกุศลที่รู้สึกเลยว่าโอุย้ยยินดีกับเขาด้วยนะสุดยอดมากเลยอนุโมทนาบุญนะอุย้ยดีจังเลยไม่ใช่เออเอาหน้าหรือเปล่าทำไมถึงทําแบบนั้นนะ น่าจะอันนี้นิดนึงน่าจะอันนี้นิดนึงไปตินะคะแทนที่จะไปชมนะคะชื่นชมจากหัวใจของเราเราเองก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆง่ายนะคะเพราะพลังลบและพลังบวกมันอยู่ในหัวของเราอยู่แล้วแต่ใครสามารถที่จะสร้างพลังบวกหรือลบมากกว่ากันถ้าวันนี้คุณนะคะเห็นเรื่องราวดีๆคุณยังคิดลบได้นั่นหมายความว่าประจุนะคะพลังงานไฟฟ้าในหัวคุณเรื่องลบๆมันมีเยอะกว่าพลังงานบวกๆลองเซิร์ชค,คลิปนิวรอนเคยออกช่อง3เป็นกฎวิทยาศาสตร์ดูจะได้เข้าใจในสิ่งที่คุณพูดมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นถ้าเราอยากจะดึงดูเรรื่องาว ดีง่ายๆนะคะคือการที่เราจะต้องเติมนะคะพลังความคิดด้านดีลงไปเยอะๆนะคะไม่ใช่แค่พูดค่ะแต่ต้องรู้สึกอินจนสัมผัสสะเทือนในหัวใจของเราเราฝึกด,ดูนะคะ